โอ้มาใหม่อีกแล้ว อ๋อสวัสดีแล้วก็ทักทายครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับช่างสวัสดีครับช่างครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้อันนี้ ประกอบวันนี้เสร็จไหมครับ
วันนี้เพิ่งจะประกอบ
เพิ่งจะประกอบไม่เสร็จ
น่าจะไม่เสร็จครับวันนี้
แต่ว่าพรุ่งนี้แน่นอน โอ้ อันนี้ก็เป็น
หลับไปยังครับ
อีสิบสาม ซี เหมือนกันนะครับ อี สิบสาม ซี อันนี้เกียร์ธรรมดา ใช่ไหม
ธรรมดาครับ
อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ เจ็ด speed โอ้แต่ว่า เขาจองไปยังคันนี้ จองแล้วใช่ไหม เดินทางมาที่อู่ ชายใหญ่ครับ อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ ที่ บุรีรัมย์นะครับอันนี้เส้นนางรองเนาะ นางรองไป
ละหานทราย
ละหานทรายครับอยู่กับช่าง ผู้ชำนาญงานนะครับ รถคันหนึ่งเนี่ยประกอบแค่วันเดียวครับ <laughs> โอ้เก่งเกิน ขนาดบริษัทใหญ่ๆยัง ทำไม่ได้นะ โอ้มาดูคัสซีคันนี้ เอฟ ดับเบิลยู หนึ่ง อี โอ้เลี่ยมมากเลยคันนี้ อุ้ย ดูช่างทำกัน อันนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ หน้าแหนบหลังถุงลม อันนี้แท่นเตี้ย ปลายคัสซียังสวยเลย โอ้งามแห่งพี่น้อง สุดยอด โอ้ยมีปุนิดหน่อย อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามาอีกกี่คันนะครับ เห็น กี่คันเลยนี่ เข้ามาใหม่
แปด
แปดคันนี่ครับเพิ่งเข้ามาใหม่แปดคัน มาวันนี้บ่
เอ่อเมื่อวาน
มาเมื่อวานครับ
หัวมาแล้วก็มาวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยมาเมื่อคืนเนี่ยลงเมื่อเช้า
โอ้ ครับ
เมื่อคืนลงเมื่อเช้า
แปดคัน สวยงามครับมาดูคันนี้ก่อน มาดูช่างประกอบก่อน
เอาลังปู
ใช้ช่างแค่สองคนนะครับ สองคนก็เฮ็ดเป็นรถครับพี่น้อง สองคนก็สามารถ ประกอบรถได้ เดี๋ยวพาเดินไป ไปดูนะครับหลายๆคัน อยู่ฝั่งนี้ อันนี้รถเรานะครับอันนี้รถเราอันนี้รถพี่วุฒิดินด่วนนะครับ ถนนรถเสียออย อู้ อันนี้เอาไปยกอะไรครับ
ไปยกกระบะ
ยกกระบะอ๋อครับ
สวน
เยอะครับ วันนี้รถหลายครับ ดูนะครับช่างประกอบแค่สองคนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับสองคนครับ สองคนสามารถ เฮ็ดได้อันนี้คือรถรถเสียดมครับ สาวดั้มซิ่ง กำลังประกอบ รถของเสียดม เอายกแล้ว ทำเหมือนง่ายมากเลยนะครับช่าง <laughs> โอ้ยสองคนน่ะ ทำสองคนสามคนคนขับ โฟกลิฟต์ คันนี้ต้องเสียดมใช่ไหมครับ เอาละดังๆมาเอาอยู่นี่หมดเลยภาคอีสาน
มามาอีกอีกอีก
สวยมากอ่ะผมดูแล้วเมื่อกี้
อีกอีก ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เนี่ยที่ผมบอกว่าเอ้ยคันสีสวยคันสีสวย
อ่าไปไปไป
ก็มาดูคันนี้
ขึ้นตรงขึ้นตรง เอาขึ้นเองขึ้น
ใส่เลยนะ ใส่เลยนะ
ไอ้อันนี้อันนี้ใส่
ดูการใส่คานหน้าก่อน อันนี้คานหนึ่งครับ
เฮ้ย อันนี้ตรงอยู่ใน
โอ้
อยู่ท่านั้นแหละ
เป็นเฉลี่ยสั้นยาวไงพี่นี่
เอาดับทำไมเล่า ดับทำไม ขึ้น ลงมือด้วย ขึ้น
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าแล้วไม่วางไว้หรอ ขึ้น
ดูการประกอบคานหน้าก่อนครับ
ขึ้น ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว ลงนิดนึง ยังไงนนท์ เอาขึ้น ขึ้น ขึ้นเองขึ้นเอง เดี๋ยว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  เอาขึ้น เลย ขึ้นขึ้น ขวา ขึ้น อย่าเบอร์ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้น ดูรูแต่แรกให้ตรงมันก็ตรงอ่ะ เนี่ย ดูรูแต่แรกมันตรงมันก็ตรงอ่ะ เอาขึ้น
คันนี้คัดซีนี่ไม่ต้องห่วงครับสวยมาก
พอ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  เอานี่รู้ นี่ถึงก่อน
งามแห้งพี่น้อง อันนี้เป็นตัวใหม่ปีไหนครับพี่
สิบสองหรือเปล่า
สิบสองใช่ไหมครับ อ๋อ สิบสองของผมปีไหนสองพันเจ็ด ห้าปี
ต้องไปเสริมแหนบเลยนะ
ฮะ
เสริมแหนบข้างหน้าด้วย
ครับ เสริมแหน่ครับข้างหน้าตัวหนึ่ง
ใช่
ครับ หลายหัวครับนี่เอามาแล้วเรียบร้อย หนึ่งสอง สามสี่ อันนี้ เห็นพี่ชายไงบอกว่า อันนี้น่าจะเป็นของ อช่องสาวดั้มซิ่งครับเสียดมครับ มาดูปีก่อน ปีปี ตัวนี้ปีสองพันสิบสอง โอ้ กองอยู่ข้างในเลยพี่น้องเลย หลายครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไม่ไม่ดิจิตอลครับ เห็นปะ สองพันสิบสองไม่ไม่ดิจิตอลนะ อ๋อ ข้างในเบิ่งบ่ทันชัดปานใดครับ เพราะว่า เอ่อยังบ่ทันได้ประกอบเนาะ แต่ว่า ได้มาแล้วเอา ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะเป็นคันนี้แหละ แล้วก็เก่งนะ จำน็อตได้เบิดทุกตัวเลย สร้างก็ได้ ครับกัดซีตัวนี้ใส่คานเสร็จเรียบร้อย เอาแป๊บเดียวเรียบร้อยแล้วขั้น <laughs> คานเรียบร้อยแล้ว ก็ จัดไปแล้ว คานที่หนึ่งนะครับ เหลือคานที่สองก็จัด แต่ว่าเขาเลือกได้สวยนะคัสซี่สวยมากคันนี้ สวยงามครับ พรุ่งนี้เสร็จไหมครับคันนี้ เสร็จเนาะ
วันนี้น่าจะได้ยกหัว
ฮะ
วันนี้น่าจะได้ยกหัว
วันนี้น่าจะได้ยกหัวโอ้หัวยังไม่ได้เอามาใส่เลย แต่ว่าวันนี้น่าจะได้ยกหัวครับ น็อตเนี่ยน่าจะจำได้ ทุกตัวนะครับดูน็อต <laughs> โอ้ยผมเป็นอะไรหรอกพี่น้องลง จากที่น็อตใดเป็นน็อตใดครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับนี่ คือหนึ่งคันนะครับ ของช่องสาวดั้มพ์ซิ่งครับของเสียดมเขานะครับ เอาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ